สวัสดีครับ เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญทำงาน แต่เครื่องซักผ้าไม่ทำงาน เกิดจากอะไร การซ่อมต้องใส่รองเท้านะฮะเปียกน้ำนะฮะมีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย แตะถูกตัวนำไฟฟ้าเพราะอันตรายอาจถึงชีวิตได้นะครับ อันนี้ก็เกิดจากสายไฟบริเวณปุ่ม power นะครับ หรือปุ่ม start หลุด ดึงปลั๊กออกกันเลยครับ สวิตช์นี้จะมีขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ แต่เวลาเราเอาสายมาบัดกรีเข้าไป เราไม่จำเป็นต้องคำนึงว่าเส้นไหนเป็นบวก หรือเส้นไหนเป็นลบครับ เพราะว่าเวลาทำงานมันจะใช้สายไฟสีแดง ไอ้แดงสองเส้นนี้นะครับ มันจะช็อตเข้าหากันเลยครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงขั้วแต่อย่างใด ในกรณีที่เป็นรีเลย์นะครับ ก็จะไม่ต้องคำนึงถึงขั้ว เพราะว่ามันจะเท่ากับช็อตกันเลย แต่ในกรณีที่กล่องหยอดเหรียญบางบริษัท ซึ่งเป็นส่วนน้อยนะครับ ที่จะใช้เป็น opto ถ้าใช้ opto อย่างนั้นเราจะต้องทำคำนึงถึงขั้ว เพราะว่ามันจะใช้ไฟบวกเข้าที่ขา C แล้วก็ไฟลบเข้าที่ขา E ในกรณีที่เป็น opto ก็จะต้องคำนึงถึงขั้วครับ แล้วรู้ได้อย่างไรว่าเขาใช้ opto หรือไม่ก็สังเกตจากสายนะครับ ถ้าเป็นสายสีเดียวกันเนี่ยแสดงว่าเขาใช้รีเลย์ครับ แต่ถ้าเกิดเขาใช้คนละสี ก็แสดงว่าใช้ opto ครับ จะต้องคำนึงถึงขั้วจึงจะทำงานนะครับ ใส่ผิดก็ไม่เสียครับ แค่ไม่ติด เวลากล่องหยอดเหรียญมันสั่งงานเข้ามาเนี่ย มันจะทำการช็อตสายสีแดงกับสีแดงเนี่ยเข้าหากัน สีขาวกับสีขาวเข้าหากัน สีเหลืองกับสีเหลืองเข้าหากัน เมื่อเราบัดกรีเข้าไปเครื่องก็จะสามารถทำงานได้ปกตินั่นเอง สาเหตุที่มันหลุดเพราะเกิดการสั่นสะเทือน ถ้าไม่อยากให้มันหลุดง่าย เราก็เอาซิลิโคนนะครับ หลอดละแปดสิบบาท ฉีดเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะหลุดยากขึ้นนะครับ หรือจะเอาผ้าเทปมาปิด ผ้าเทปพันสายไฟนะครับ ปิดก็จะช่วยให้มันหลุดยากขึ้นได้ครับ ส่วนคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องก็คือคลิปนี้ครับ ถ้าหากฟังแล้วไม่เข้าใจก็เข้าไปดูที่คลิปนี้ได้อีก ที่ใต้วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่นะครับ ให้คลิกลิงก์เข้าไป จากนั้นคลิกคำว่าซ่อม จากนั้นก็คลิกคำว่าเครื่องซักผ้าฝาบนสอง ก็จะเจอบทความนี้ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ลิงก์ตรงนี้ก็ได้ครับ ก็จะเข้าไปที่วิดีโอสำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ